กัน ขอเรารักรัก ถ้าแต่มารงรักอ้อนพี่จะกูคัก ไม่แม่ตัก ห่วยนะ เลลาลาปสุนขนาดนั้น นาริมฟัง มหานาทีถ้ารถเมรีรำฮีรำไร ห้องกับน้องว่าโอ้โอ้กำมาแต่บางใดอยู่แล้วปัดเดอร์ก็มารับขับไล่แบบพวงมาลัยกุมบุลาเคยขนมหอมและลื่นจากไว้เป็นหนืน แต่แล้วนะเมรีหมดหวังและต้องมานั่งสู้กับภูไฟน้ำตา ลงไหลน้องชมยุค แล้ว นาลีอุกอกทุกปี ตารำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักลอยละลอง ลอยไป ไม่รู้เป็นยักษ์เด้อ
ไม่
เธอนอ
ไม่สวย
เราจะแซงพี่ดำให้ได้ ถ้าลบตาถอยเจ้าอย่าน้อยใจนะไม่ได้ฮือเป็นยักษ์สักอยู่จะไหน นี่เป็นน้ำมันนุ่งจากมาจิตดวงใจน้องจงกลับไป เสียเธอตามแม่ควันตา แกอาสันใจรักมัน ไปจืดจามเศร้าโศกโศกคามไม่ไหวหวานหมดหนทางจะติดตามด้วยทะเล แต่กว้างหน้าหมดปัญญาเป็นนุ่งยำ ในปึงน้ำตาเวรหรือกรรมได้จอมใจแม้พี่ได้กลับมา ขอดไว้ที่วัน แต่วันไว้นางก็กันใจตายน่าเห็นใจ แม่นุ่งเยารัก ข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจกและจะงอกดูเงาว่าตัวของเรา ต้องเจียมตนอยากจะรักแท้พี่เราแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้องลังเอาหุ่นสะพนลองรักกับพี่ซิไม่มีอับจนเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจ เดียว เออเออ เออ